ข้อเสนอแล้วนะครับท่านครับเราตอบสนองให้ทุกท่านทุกข้อทุกประเด็นเรียบร้อยครับท่านครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลครับทางเจ้าที่ตำรวจจะให้ความร่วมมือกับท่านเป็นอย่างดีนะครับ
นับเลยนะ นับยัง ครับผมตอนท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังอยู่ในเหตุการณ์ที่ กลุ่มคนเสื้อแดงเชียงใหม่นะครับผมกำลังมา ต่อต้านกับเจ้าหน้าที่อยู่แถวบริเวณหน้าสวนสุขภาพ ถนนห้วยแก้วนะครับ
สวนรุกขชาติ
ครับผมสวนรุกขชาติครับซึ่งกำลังจะมุ่งหน้าไปที่สถานีตำรวจภูพิงค์นะครับเพราะเชื่อว่าเจ้าหน้าที่กับตำรวจกำลัง จับกุม แกนนำเสื้อแดงที่พกพาอาวุธปืนเข้ามาและถูกจับได้ที่สนามบินเชียงใหม่นะครับซึ่งตอนนี้กลุ่มเสื้อแดงกำลังปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งบางส่วนได้โยนอุปกรณ์ของแข็งเช่นไม้ ขวดพลาสติกแล้วก็หนังสติ๊กนะครับโยนเข้ามาแล้วมีเจ้าหน้าที่ตำรวจบางส่วนได้รับบาดเจ็บนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังติดตาม กันต่อไปนะครับ
ไปครับท่าน
อันนี้คือเป็นภาพบรรยากาศนะครับ
ไปครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรต้องเดือดเนื้อร้อนใจอีกแล้วครับท่านไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับท่านไม่มีอะไรต้อง
อันนี้ก็คือเป็นภาพเหตุการณ์ที่ตำรวจกำลัง
ร้อนใจไม่มีอะไรต้องหนักใจตอนนี้ไม่มีอะไรกังวลนะครับทุกปัญหาทุกประเด็นเราตอบให้ท่าน
เจรจากับกลุ่มเสื้อแดงอยู่นะครับ ซึ่งกลุ่มเสื้อแดงนี้มี
เราช่วยกันแก้นะครับเราช่วยกันแก้เราช่วยกันตอบเราช่วยหาคำตอบเรียบร้อยนะครับทุกประเด็นนะครับ
ประมาณ ห้าร้อยกว่าคนนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจอาจจะไม่กำลังอาจจะไม่เพียงพอนะครับ
ตอนนี้ท่านไม่ต้องทุกข์ใจไม่ต้องหนักใจไม่ต้องกังวลเรื่องใด
ตอนนี้กำลังเสริมกำลังมานะฮะและกำลังคิด
ครับผมและตอนนี้กลุ่มเสื้อแดงได้ข่าวว่ากำลังเสริมผู้สื่อข่าวรายงานท่านอื่นท่านอื่นก็กำลังติดตามรายงานมาว่า
ทั้งสิ้นนะครับทุกอย่างเรียบร้อยและกำลังดำเนิน ไปได้ด้วยดีนะครับท่านและกำลังดำเนินไปได้ด้วยดีครับ
กำลังเสริมกำลังเข้ามาเรื่อยๆนะครับคาดว่าจะมาเพิ่มจำนวนขึ้นอีกแต่ตอนนี้สถานการณ์อาจจะ ไม่จบลงง่ายๆนะครับก็ลองก็ต้องติดตามกันต่อไปครับผม
นี่คือก้อนหินและบรรดาอาวุธที่กลุ่มเสื้อแดงได้ขว้างเข้าใส่เจ้าหน้าที่นะครับ เห็นได้ว่าส่วนใหญ่เป็นก้อนหินและก็ท่อนไม้นะครับ
ไม่มีอะไรเดือดเนื้อร้อนใจแล้วนะครับท่านทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับท่านครับ
นอกจากนี้นะฮะยังมีขวดแก้วซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เก็บไว้บางส่วน โดยขณะนี้ ยี่สิบสามนาฬิกาตรงนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันว่าได้เจรจากับผู้ชุมนุมและ ยินยอมทำตามข้อเสนอทุกข้อของกลุ่มคนเสื้อแดง
ส่วนมาตีเส้นทางการสวนแก้วนี่แล้วเออมาส่วนหนึ่งมาตีสี่แยกนิวคำนี่แล้ว
กะ
ครับ
ตอนนี้นะ
อ่า
อันนี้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 
เออ
ซีมาจากไหน
อันนี้คือวิทย์เจ้าหน้าที่รอวิทยุเข้ามา
วอ
ที่
ว่ามันกำลังมาแหมส่วนหนึ่งเนี่ยซึ่ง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 ตอนเนี้ยมันกำลังพยายามจะต่อรองว่า เออ ปล่อยตัวประกันอย่างเงี้ยกัน
อืม
อืม
ก็ตอนนี้เขาบอกว่าโดนประกันแล้วมันจะกะ
เออรถประกันแล้วแต่ทีเนี้ยมัน หมู่เสื้อแดงเอาประเด็นของเสื้อเหลืองเข้ามาเกี่ยวข้องว่ามา